ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะ ทำอย่างที่ทุกคนอ่านปกคลิปมาเลยนะ คือแบบผมจะมาแจกรหัสนี้นะทุกคน แล้วก็มาแจกแบบฟรีๆด้วยนะ แบบใครโชคดีก็ได้รหัสนี้ไปเลยนะทุกคน ก็คือ ทุกคนนะครับ คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์ว่าอยากได้รหัสนี้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ผมจะมาประกาศผู้โชคดีคลิปหน้านะทุกคนก็ รอติดตามด้วยนะ ส่วนผมอันนี้จะให้ดูว่าแบบ ทีมผมเป็นยังไง เมื่อกี้ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วนะทุกคนเนี่ย นี่ก็นักเตะของผมนะ นักเตะที่มีนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ พวกอะไรล่ะ อีโมด อะไรไม่รู้ครับ เขาปรับระบบใหม่นะทุกคนที่เขารีเกมอ่ะ ก็นี้นะครับผมจะมา โชว์ตึงสักตาหนึ่งแล้วกันว่าทีมผมเนี่ย ถ้าเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะทุกคนก็มาดูกันนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแบบ อยากให้คลิปนี้แบบ ถึงสัก 1,000 วิวแล้วผมแบบจะแจกนะทุกคน ถ้าเป็นไปได้นะครับ ย้ำว่าถ้าเป็นไปได้นะ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากแบบกดแชร์อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็รหัสนี้เชื่อมเฟซด้วยนะทุกคน คือแบบใครโชคดีผมจะแบบ ใครคอมเมนต์เอาไว้ว่าอยากได้เพราะอะไร แล้วก็ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้อะ ถ้าใครโชคดีอะคือแบบ ผมจะติดต่อไปหาคนนั้น แล้วก็ ทักเข้าไปหาเลยนะ แล้วก็แบบ บอกรหัสเฟซเลยอะ อันนี้แบบผมแบบ ทำจริงนะเนี่ย ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย โอเคเขาก็เปิดเกมให้เรียบร้อยนะทุกคน มา จัดเลยดีกว่า พูลิซิกไป ปึ๊บ กระชากไปหนึ่งที ป๊าบ ยังไง เปิดครับ หม่งไม่ได้ครับ มันสกัดเอาไว้นะครับทุกคน อุ้ย อ้าว เจอเดซายี่ผมแย่งไปยังไง อิง ปึ๊บ เลยคานไปครับ ฮะ โรนัลดินโญ่เล่น เอามาเล่นกองหลังเนี่ยนะครับทุกคน มาดีกว่ายังไง ซีดาน ปั๊บยิงไว้ โอ้โห โกเซฟไว้ได้ มาเตะมุม เตะมุม ปึ๊บ มงไป โอ้ แม่ง มงไม่ได้ว่ะ ส่งมายังไง ปึ๊บปึ๊บยกหลอก ปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับ อ่านไม่ออกจริงไอตัวนี้ ชื่อว่าอะไรไม่รู้ครับ ก็ 1-0 แล้วมันกดข้ามไม่ได้อะทุกคน ปั๊บ ปึ้งโกได้เลย อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ไปส่งอีโมดไปหน่อย เอ้าแย่งได้เฉย ยังไง ปึ๊บ กระชากไป โอ้โห เอ้าซีดาน ซีดาน เอ้า แล้วไอ้กองหน้ามันลงมารับบอลทำไม ซีดานแบบอุตส่าห์จะยิงแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหหม่งเลยมาอีก อุ้ย อันนี้ตัวตึง อันนี้กองหน้าตัวตึงว่ะ เอ้า โห แล้วผมโดนใบเหลืองเลย เขาเปิดมา เขาเปิดอะไรไม่รู้นะ เปิดเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไปบุกเลย LB อันนี้ก็อ่านไม่ออกอีกเหมือนกันครับ แต่ว่าเลี้ยงตั้งแต่หน้าโกไปยัง หน้าโกฝั่งตรงข้าม บอกเลยว่า ไม่ตึงให้มันรู้ไป ปุ๊บปั่นทั้งโค้งเรียบร้อย 2-0 ครับ LB ขึ้นมายิงอ่ะ ทุกคนก็คิดดู ทีมผมแบบตึงหมดทุกตัวแหละครับ แบบใครได้ไปก็คุ้มๆอยู่แล้วอ่ะ แล้วเขาจะยิงผมได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ แล้วก็โดนผมแย่งอีกแล้ว ปึ๊บ ไป ตัวนี้ โอ้ยิงไม่เข้า ไม่รู้พูดไง เอ้า แต่เรียบร้อยครับ จุดโทษ ยิงตรงๆแล้วกัน โอ้ เซฟได้ มง โอ้ โอ้ย โอ้โห super save ว่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อครับว่าแบบเมื่อกี้มันจะไม่เข้าอ่ะ
That racism will not be tolerated in any form, and offenders will be
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีครึ่งหลังอยู่
and may face prosecution.
มาดูกันว่าเขาแบบจะยิงผมได้หรือเปล่าครับ โอ้เขาแบบโดนผมแย่งง่ายมาก จังหวะนี้คือแบบไปแล้ว กระชากไป ยิงไป ยิงหน้าโกไม่เข้า ยิงเฉียงโกก็ได้ จังหวะนี้เขาจะตีกลับหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อุ้ยตัวตึงว่ะตัวตึงเอ้า โดนซีดานแย่งไป ไปเปิดไป ไม่ล้ำหน้าด้วยยังไงเอ้าลัดลน แต่ก็ยิงเข้าไปครับ เรียบร้อย เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ตุงตุงตะข่าย 4-0 แต่ก็เปลี่ยนกองหน้าแล้วนะเป็นโรนัลดินโญ่ลงมานะครับทุกคน เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เอ้า มันมั่วหมดเลยอะ เอลยี่ไปเออ ดีจองดีจ้องครับผมเรียกว่าดีจ้อง พูลิสิกไป ปั่นโค้งๆเหมือนเดิมตรงนี้ ปั๊บ เรียบร้อย easy bro ปั่นโค้งๆครับผม แต่เมื่อกี้เหมือนมันวิ่งอื่นๆนะทุกคนอ๋อ พลังตกนะทุกคน หลอดแบบใกล้จะหมดแล้ว มา เฮ้ย เฟอร์นันเดสเข้ามาว่ะ ยังไงยังไงดูเชิงเขาหน่อย ปึ๊บ ยังไง เลี้ยงเดียว เขาเลี้ยงเดียวแล้วเขาส่งโดยผมแย่ง ยังไงแล้วเขาไม่ยิงเอ้าแต่ เขายิงไปไหน อ้าวแล้วผมได้ด้วย ไปเลยครับดีจอง โรนัลดินโญ่ไป โรนัลดินโญ่ส่งไหมส่ง จ่ายยิง ปึ๊บเอ้าไม่เข้า ปั่นโค้งๆอีกแล้ว โกได้แต่ตอบสนองช้าครับ จัดไป 6-0 แล้ว ปึ๊บ โอ้แย่งไม่ได้ แล้วก็เรียบร้อย จบ 6-0 ผมก็ ชนะเขานะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยครับและอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้ครับและทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ครับ เผื่อคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีที่ได้รหัสนี้ไปครับ ก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย